สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกันในเกมฟุตบอล PES 2021 นะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกม PES 2021 ครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานครับ เกือบสัปดาห์ครับ กลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเกมการเล่น matchday นะครับ เลือกทีมชาติ เป็นเกมยูโรนะครับ นี่ครับผมเลือกฝรั่งเศสครับ ก็มาดูกันว่านะครับเราจะเจอทีมอะไรนะครับ จะโหดแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ ranking ของเราก็อยู่ที่ 1,452 นะครับ จะขึ้น 1,500 ได้ ตอนไหนนะครับ ก็มาดูกันครับ โอเค เจอทีมคู่ต่อสู้แล้วนะครับ ฝรั่งเศสเหมือนกันครับ ranking 1,118 นะครับ นี่นะครับ การจัดทีมของผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานชบาไทยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ โอเคครับ เริ่มเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สำหรับคนที่เล่นอีเวนต์ matchday นะครับ ทุกคนเล่นทีมชาติไหนกันบ้างนะครับ ก็ทีมชาติไหนดีนะครับ ทีมชาติไหนน่าเล่นก็แนะนำผมเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะลองเล่นแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนดูครับ สำหรับผมก็เพิ่งได้ลองเล่นแค่ฝรั่งเศสครับ ก็โอเคครับ เข้ามือดีครับผมว่านะครับ โอเคครับ ตรงนี้เริ่มเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าฝรั่งเศสของใครจะโหดกว่ากันนะครับ เริ่มเกมฝั่งผมเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเล่นนะครับ กิสมันครับจ่ายมาที่กองเต้ กองเต้ให้ไปที่ลาบิโอ ลาบิโอให้ที่เอ็มบัปเบ้ เอ็มบัปเบ้มาที่กิสมันยังไม่ผ่านวาราน วารานโยนขึ้นมาลูกนี้ ลองเล่สกัดมาที่ป็อกบา ป็อกบาให้มาที่โตริโซ โตริโซมาที่กิสมัน กิสมันแตะหนึ่งที่ยังไม่ผ่านวาราน วารานยาวๆขึ้นมาหลุดแล้วครับลูกนี้เบนเซม่า เบนเซม่าจ่ายมาที่เอ็มบัปเบ้ เอ็มบัปเบ้ยิงเบาๆเข้าไปลูกนี้โอ้โหครับผมเสียประตูไปแล้วครับ ฝั่งคู่ต่อสู้ขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับ โดยลูกยิงของเอ็มบัปเบ้ เปิดเกมมาผมก็โดนนำก่อนเลยครับ 7 นาทีแรก จะแก้เกมยังไงกันครับทุกคนครับ ลาบิโอ มาที่กองเต้ กองเต้จ่ายมาที่กิสมัน กิสมันโดนวารานสกัดไปได้โหวารานเหนียวหนึบเลยครับโตริโซ กองเต้ จ่ายมาโตริโซแต่ยังไม่ผ่านโตริโซเหมือนกันครับ กิสมัน เอ็มบัปเบ้ จะพลิกแล้วโหยังไม่ผ่านครับ ขึ้นหลังมาที่โยริส เหมือนผมจะได้ ลูกฟรีคิกนะครับลูกนี้ครับ มาดูกันว่าจะปั่นฟรีคิกยังไงครับ เป็นกิสมันครับ โอเคครับ ปั่นโค้งๆไปลูกนี้โอ้โหจะข้ามคานหรือเปล่า ชนคานแล้วก็ เหมือนจะเด้งชนผู้รักษาประตูนะครับ มาดูภาพช้ากันหน่อยครับจะได้ดูหรือเปล่าครับ กิสมันปั่นโค้งๆไปลูกนี้ชนคานโอ้โหแล้วก็กระเด้งมาชนตูดของผู้รักษาประตูครับ เหมือนจะปั่นโค้งๆสวยครับแต่มันกระเด้งมามีดวงนิดนึงครับ เวลามาที่เฮนันเดสเฮนันเดสโยนมาแล้วลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่านลองเล่ จ่ายขึ้นมาให้กองเต้ครับกองเต้ขึ้นไปให้ที่ลาบิโอลาบิโอให้ที่ป็อกบ้า ป็อกบ้ามาที่เอ็มบัปเบ้เอ็มบัปเบ้แทงแล้วลูกนี้หลุดเดียวจอๆแล้วครับลูกนี้ยิงลูกนี้ น่าเสียดายจริงๆครับยิงเบาไปครับลูกนี้ครับ ต้องแตะประมาณ2ขีด3ขีดครับผมว่าครับน่าจะยิงแรงครับกิสมัน เปิดมุมลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่าน ลาบิโอยังเก็บไว้ได้กิสมันมาที่ โยนเข้ามาแล้วลูกนี้ โยนไม่รู้กันเลยครับ วารานเก็บได้ ให้มาที่โตริโซโตริโซให้มาที่กิสมันกิสมันต่อมาให้เอ็มบัปเบ้เอ็มบัปเบ้แทงแล้วเบนเซม่าลูกนี้โล่งๆยิงเข้าไป โดนอีกแล้วครับโดนนำอีกแล้วครับผมครับเบนเซม่า ยิงเข้าไปครับลูกนี้ เขาไม่กดดูภาพช้าด้วยครับเหมือนเดือดครับแรงพันนิดๆแต่อย่างโหดครับ ลาบิโอให้มาที่เอ็มบัปเบ้เอ็มบัปเบ้จ่ายมาก็ยังไม่ผ่านกองเต้ครับกองเต้โยนอย่างเดียวเลยครับ เบนเซม่ายังเก็บบอลไว้ได้มาที่ป็อกบ้าป็อกบ้าจ่ายก็ยังติดเอ็มบัปเบ้ยังเก็บไว้ได้ กิสมันกิสมันจ่ายออกข้างมาที่โตริโซโตริโซจะแทงไหมแทงแล้วมาที่ป็อกบ้าป็อกบ้าโดนสกัดหนึ่งที่ มาดูกันครับระยะทำการแล้วครับลูกนี้ครับ ระยะที่ต้องบอกว่าหวังผลได้ครับเหมือนลูกที่แล้วครับ กิสมันจะปั่นได้ดีแค่ไหนครับมาดูครับลูกนี้น่าได้ลุ้นครับ ปั่นโค้งๆเข้าไปแล้วลูกนี้ชนคานครับเฮนันเดสยังเก็บไว้ได้เอ็มบัปเบ้เอ็มบัปเบ้จ่ายมาที่กิสมันกิสมันแทงขึ้นมาแล้วลูกนี้ยังไม่ผ่านวารานของผมครับ ลองเล่จ่ายตัดเข้าไปให้ที่เฮนันเดสเฮนันเดสจ่ายมาที่กองเต้กองเต้แทงขึ้นมาโอ้โหปอกบายังเก็บบอลไว้ได้ ตักขึ้นมาเลยครับลูกนี้เบนเซม่าได้ลูกส้มหล่นแล้วลูกนี้ยิง ยังชนเสาครับเกือบจะขึ้นนำเป็น3-1แล้วครับโอ้โหงานหินจริงๆครับของผมลูกนี้โอ้ปั่นโค้งๆโอ้โหโตริโซจะลักไก่ยิงไก่ครับโค้งๆลาบิโอจ่ายมาที่ป็อกบ้าป็อกบ้า 1-2 กันที่ลาบิโอ ให้มาที่เอ็มบัปเบ้ กองเต้เก็บบอลไว้ได้สวยงามโอ้โหกิสมันจะหลุดหรือเปล่าแทงเลยลูกนี้ ผู้รักษาประตูยังออกมาเซฟไว้ได้ดีครับลูกนี้ครับ มาที่เฮนันเดส โยนอย่างเดียวแล้วครับวาลานโขกสกัดมาได้ที่โตริโซก็ลองโยนกันหมดเวลาไปแล้วครับหมดเวลาครึ่งแรกโดยที่สกอร์โดนขึ้นนำที่2-1ครับ อัตราการยิงก็สูสีครับลูกนี้ครับ มาดูกันที่ครึ่งหลังว่าผมจะแก้เกมมายังไงนะครับ จะพลิกได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะแพ้แบบขาดริ้วขาดลอยเลยครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกนะครับที่เบนเซม่า ที่กองเต้ที่ป็อกบ้าจ่ายแทงขึ้นมาแล้วแทงเป็นหลุดครับกิสมานลูกนี้เอ็มบัปเบ้เอ้ยไม่ใช่เบนเซม่าโอ้โห โดนอีกแล้วครับ เคลียร์ยังไม่ถึง3นาทีเลยครับเพิ่ง2นาทีเศษๆครับโอ้โหแทงขึ้นมาให้ที่เบนเซม่ายิงลูกนี้สวยๆครับโล่งๆครับ3-1ครับจะแก้เกมได้หรือเปล่าหรือจะแพ้ขาดลอยครับ เหมือนจะตั้งเกมยังไม่ได้ครับที่โตริโซให้มาที่ กิสมานป็อกบ้า 1-2 กับเอ็มบัปเบ้ที่กิสมันอีกทีหนึ่งยิงนิ่มๆโอ้โหยังดีครับ คืนมาได้เร็วครับ ลูกนี้ครับอองตวนกิสมันแปรนิ่มๆครับเข้าไปแล้วครับตามมาอยู่ที่สกอร์2-3ครับเวลายังเหลือเฟือครับ จะกลับมาพลิกชนะหรือว่าจะแพ้ด้วยสกอร์ขาดลอยครับ มาที่เอ็มบัปเบ้ให้เบนเซม่าที่ยังไม่ผ่าน ลาบิโอก็โดนสกัดไปโดยกิสมันแทงมาแต่ยังไม่ผ่านลองเล่ เฮนันเดสแต่มาที่ลาบิโอแทงลึกไปแต่ยังได้อยู่มาที่เอ็มบัปเบ้ให้ที่ป็อกบ้าแทงแล้วลูกนี้เอ็มบัปเบ้โล่งๆแล้วครับจะทำยังไง จะแตะเข้าซ้ายทำไมเนี่ยครับไม่เข้าใจจริงๆครับเล่นยากไปเองครับหลุดแล้วแต่ยังทำไม่ได้ครับ เหมือนแมตช์นี้จะเล่นยากไปนิดนึงนะครับต้องขออนุญาตเปลี่ยนตัวแล้วครับเอาเบนเซม่าลงมา แล้วก็ต้องปรับแผนนิดนึงครับ ปรับแผนขยับนิดนึงครับเอากิสมันลงมาเล่นเป็น AMF ก็แล้วกันครับลูกนี้ครับ เปลี่ยน CMF อีกตัวหนึ่งครับ โอเคปรับแผนนิดนึงกองเต้ขึ้นไปคู่กันกับป็อกบ้าครับ เล่นคนละฝั่งเลยครับ โอเคครับจะแก้เกมได้หรือเปล่านะครับก็เวลาก็ ยังเหลือเยอะครับ ป็อกบ้าแทงมาที่กิสมันให้เบนเซม่าหลุดแล้วลูกนี้ยิง เกือบแล้วครับฝั่งของผมเกือบ โดนนำทิ้งห่างไปที่4-2นะครับแต่ยังครับยังไม่เข้าครับ มาให้กองเต้กองเต้ให้มาที่ซิโซโก้ซิโซโก้ให้มาที่กิสมัน กิสมันให้มาที่ป็อกบ้าแล้วก็เบนเซม่ากิสมันอีกหนึ่งทีแทงแล้วครับลูกนี้เบนเยสเดอร์ยิง ยิงเบาไปครับลูกนี้ครับไม่เป็นไรครับแต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ น่าเสียดายครับหลุดแล้วแต่ยังทำสกอร์ไม่ได้ครับลูกตีเสมอครับกิสมันจะเปิด มุมเข้าไปลูกนี้จะเป็นยังไงครับโยนขึ้นมาแล้วลูกนี้แปรนิ่มๆเป็นใครครับยิงลูกนี้โอ้โห ขึ้นมาตีเสมอได้แล้วครับโดยเบนเยสเดอร์ สำเนียงอาจจะผิดนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมันอาจจะล่อแหลมนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วยครับนี่ครับกิสมันเปิดมุมมาที่ เบนเยสเดอร์แปรนิ่มๆเข้ามามุมครับ เป็นประตูครับ ขึ้นมาตีเสมอได้แล้วครับเวลายังเหลือเยอะครับจะทำให้เราพลิกชนะได้หรือเปล่าหรือจะทำให้ คู่ต่อสู้ยิงฝังเราครับ ให้มาที่วาลานครับ ป็อกบ้า ซิโซโก้ กิสมันออกข้างไปที่กองเต้กองเต้ให้มาที่เบนเยสเดอร์ต้องอ่านช้าๆครับ เอ็มบัปเป้แทงแล้วลูกนี้ยังไม่ผ่านวาลานครับ วาลานแน่นจริงๆครับกองเต้ซิโซโก้ ให้มาที่เบนเยดเดอร์ พลิกแล้วแทงมาที่กิสมันยังไม่ผ่านกองเต้ เฮนันเดส เคลียร์ออกมาก่อน โตดิโซ ปอกบายังเก็บไว้ได้ที่กิสมันกิสมันแทงแล้วลูกนี้เบนเซม่าจะยิงลูกนี้จอ ชนเสาครับลูกนี้ น่าเสียดายจริงๆครับ เสียโอกาสที่จะขึ้นนำ ไปแล้วหนึ่งครั้งครับลูกนี้ ต้องบอกว่า โอกาสจะจ่อหายากแล้วครับ เวลาก็เหลือน้อยลงเต็มทีแล้วครับ เป็นลูกเสียฟาวนะครับเมื่อกี้ครับผมทำฟาวคู่ต่อสู้ครับ กองเต้ ให้มายังติดเฮนันเดส เบนเยดเดอร์มาที่เบนเซม่า 1-2 ยังไม่ผ่านวาลานยังเก็บไว้ได้เฮนันเดสโยนอย่างเดียวแล้วครับฝั่งตรงข้ามครับ ยังสกัดได้ดีครับกองเต้มาที่กิสมัน กิสมันให้มาที่เบนเยดเดอร์ 1-2 กับเบนเซม่าแต่ยังไม่ได้ครับ บ็อกบ้าจ่ายติดแต่ เบนเซม่าของผมเก็บไว้ได้แล้วครับลูกนี้ครับจะแทงก็ยังไม่ผ่านครับวินาทีเร่งรีบครับทำอะไรก็ทำไม่ถูก วาลาน ก็ยังเสียไปให้ที่เบนเซม่าเบนเซม่าจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แพ้ นึกว่าจะแทงครับพลิกยิงเลยครับลูกนี้ครับ กองเต้มาที่ซิโซโก้ซิโซโก้มาที่เบนเยเดอร์เบนเยเดอร์โอ้โหยังติดกองเต้ครับนี่แหละครับวินาทีเร่งรีบเล่นอะไรมันก็บีบคั้นหัวใจไปหมดครับ เบนเซม่าจ่ายมาที่เบนเยเดอร์เบนเยเดอร์จะ 1-2 แทงแล้วลูกนี้ วลาน อย่างเหนียวครับอย่างดีครับกองหลังตัวนี้ครับโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันไปแล้วครับ ฝรั่งเศสพบกับฝรั่งเศสเสมอกันไปด้วยสกอร์3-3ครับยังดีครับที่เขา ยังไม่พลิกชนะผมครับ ผมก็ยังดีครับที่กลับมาเสมอได้ครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเขาขึ้นนำ 3-1 แล้วผมกลับมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเสียคะแนนแรงกิ้งไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ จาก 1,452 ก็ ตกลงมาเหลือ 1,444 ก็ไม่เป็นไรครับเล่นเอาใหม่ครับนี่ครับสำคัญก็คือ eFootball Point ครับ เอาเก็บไว้แลกนักเตะครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมจะมาเปิด กล่อง Box Day ให้ทุกคนดูครับนี่ครับ เก็บของรางวัลนิดนึงครับ ก่อนจากกันวันนี้ ผมจะมาเปิด ตรงนี้ให้ทุกคนดูครับนี่ครับแต่ผมขอเปิดตัวล่อก่อนนะครับ โดยบอลทอง นี่ครับ โอเคเป็นอิตาลี เป็นเซนเตอร์เก็บไว้ก่อน นี่เป็นไร เปิดล่ออีกสัก3ตัวนะครับก่อนจะไปเปิดให้ทุกคนดูครับจะได้หรือเปล่าขายทิ้งเลยนักเตะบราซิล เป็นผู้รักษาประตู เปิดบอลเทากันบ้าง เคลียร์ไปเลยครับขายทิ้งไปเลยครับผู้รักษาประตูเราไม่ต้องการอยู่แล้วของเบลเยียม มาเปิดอีกตัวสุดท้ายก่อนปิดคลิปไปด้วยการเปิด ของ Box Day ลุ้นตำนานครับจะมาหรือเปล่าครับนี่ครับ ก็ต้องมีสูตรนิดนึงนะครับทุกคนครับ ใช้สูตรใช้อะไรครับ เพราะว่าผมอยากได้ตัวนี้ครับ มอลดินี่นักเตะอิตาลีครับก็ต้องใช้ เซนเตอร์ของอิตาลีล่อนิดนึงครับนี่ครับ มาเปิดที่บอลดำครับล่อไปครับ เป็นสูตรครับจะออกหรือเปล่าครับนี่ครับเราก็มาหาตัวเซนเตอร์เปิดล่ออีกหนึ่งทีครับเปิดที่ โปรไฟล์แล้วก็ค่าพลังต่างๆครับ นี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับ มาที่ชิเอลินี่เซนเตอร์ของ ยูเวนตุสนะครับ ตัวนี้ผมก็ชอบนะครับเล่นดีครับ แต่ผมตอนนี้อยากได้นี่ครับมอลเดนี่กดไปเลย กด อีกหนึ่งที่นะครับไม่มีสูตรการกดอะไรทั้งนั้นครับแล้วก็กดไปเลย โอ้โหไม่มาครับ ทำให้ทุกคนเสียเวลานิดนึงครับลุ้นไปด้วยกันครับ บอลเทามาทุกตัวเลยครับ ก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับทีมงานชบาไทยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ